เล่ด้วยแกงส้มนะครับ นี่นะครับโอ้วันนี้ ให้ดูบรรยากาศนะครับโอ้พี่โคเอาของมาเต็มบ้านเลยนะครับกะว่าจะมาอยู่นี่สัก2 ปี
อยู่นี่ครับ
นะครับอันนี้ มีปลาหมึกนะครับอันนี้มีปลาหมึกปลาหมึกนี่ กุ้งโควิดนะครับ
พี่คนบอกว่าพี่คนกลับไปอย่าไปส่ง บอกให้อยู่ก่อน
นี่แกงส้มนะครับโอ้ยอากาศดีดีนะครับตอนนี้ กี่องศาตอนนี้กี่องศา10เท่าไหร่
18
14 15 16 18โอ้นี่ตอนบ่าย18องศา
บ้ายตีแบบนี้ให้
ครับกลางคืนน่าจะอยู่สักประมาณ15 16
นี่กับข้าวนี่มีพร้อมแกงน้ำเคย มีแกงส้มที่มา
จำปี
แกงเคยปลาบอกว่า
แกงน้ำเคย
แม่จำปีมันไม่โตเวลาออกดอกหอม
นี่มีกาแฟนะครับ
หอมแม่วัน
ใจเย็นนี่หนูใจเย็น นี่ บรรยากาศวันนี้
ได้
ผมให้เขาหมด
มีห้องน้ำ นี่อากาศดีลมพัดโอ้ย สบายสบายนะครับ ภูเขาทะเล
มันไม่ใช่มันจากตรงนู้น ตรงนี้ ปิงยาครับ
นั่นเราตัวทำไมแล้ว เนี่ย
ไล่ไปยังพวกแก ไม่มีแล้ว
ที่ตัวโลกกับตัว
มันอยู่ทุกอาทิตย์
น่ากินเลยนะ
น่ากินมากเลยพี่
โอ้ย เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับ
นาเข้ามาครับ
โอ้เห็นไหมบอกแล้วพอใส่กุ้งเห็นไหมหอมเลย
หอมกุ้งเลยเนาะ
กุ้งไม่ธรรมดาโล300กว่าบาทเราซื้อมาเมื่อกี้ โล300 400อ่ะกุ้งเมื่อกี้โลนึงอ่ะ โอ้ยอากาศ
ไปเลยวันนี้ไม่ต้องอาบน้ำเขย่าก่อน ระวังหกนะเปิดแล้วอะ
เราปิดด้วยประตูงามๆ
อะไรยัง
โชคดีร่ำรวยโอเค
อร่อยเหมือนเดิมใช่ไหม
ราคายังติดอยู่เลยนะครับยังไม่ออก